สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ทิพย์ขออวยพรนะคะ อวยพรให้ตัวทิพย์เองนะคะ และเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีโชค มีลาภนะคะ มีความสำเร็จ คิดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จนะคะ ลุล่วงไปตามเจตนาที่เราตั้งหวังไว้นะคะ ที่แน่ๆ ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะ คิดสิ่งใด คิดเงินหมื่นขอให้ได้เงินหมื่น คิดเงินแสนขอให้ได้เงินแสน คิดเงินล้านขอให้ได้เงินล้านนะคะ แล้วก็ทิพย์จะบอกไว้ว่าชีวิตของเราอ่ะ มันจะสำเร็จ มันจะเดินทางไปทางไหนอ่ะ มันอยู่ที่เราลงมือทำค่ะ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดและปากของคนนะคะ และทิพย์เชื่อว่าคนที่พูดที่ว่าที่นั่งนินทาคนอื่น ชีวิตเขาจะไม่สำเร็จหรอกค่ะ แล้วก็จะไม่มีวันสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาไม่เคยคิดดีๆกับคนอื่นเลย แล้วเขาจะสำเร็จได้ยังไง เขาไม่มีเวลาที่จะเอาไปดูแลชีวิตของตัวเองเลย วันๆเขาเอาแต่มานั่งดูแลชีวิตของคนอื่น คิดแทนคนอื่น ตัดสินแทนคนอื่น เขาอาจจะมีความสุขในห้วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่เมื่อเขาย้อนย้อนมองกลับหลังไป เขาจะรู้ว่าเขาไม่เหลืออะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาไม่เคยคิดที่จะดูแลชีวิตตัวเองไงนะคะ แล้วก็คนที่ถูกนินทานะคะ ถูกว่า ถูกให้ร้ายต่างๆนานา เราไม่ต้องไปเถียงหรอกค่ะ ถ้าเราไปเถียงก็เหมือนกับเราแก้ตัว เราไปโต้ตอบก็ดูเหมือนเราเป็นนางมารร้าย เราไปโวยวายก็เหมือนดูเราผิด ใช่ไหมคะ เพราะคนจำพวกนี้เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าเขาพูดอะไร การที่จะไปทะเลาะกับคนแบบนี้ มันเสียเวลา เสียการทำมาหากินของเรา แล้วก็เสียสุขภาพจิตนะคะ ปล่อยค่ะ ให้เขาคิด แล้วเราจงรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีความสำคัญ เราอาจจะเป็นเน็ตไอดอลก็ได้ ที่เขากดติดตามเรา ติดตามทุกวันทุกนาทีนะคะ ให้เราคิดว่าเฮ้ยกูนี่สำคัญเว้ยมีคนติดตามกูได้มากขนาดเนี้ยนะคะ พูดไปก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดไปก็ไม่มีอะไรดีหรอกค่ะ เพราะคนแบบเนี้ยเขาจะคิดแต่พลังลบ เขาจะคิดแต่ด้านลบ เขาจะไม่คิดด้านบวกเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวทิพย์ขอเปิดร้านก่อนนะคะ แล้วก็ทิพย์ขอขอบคุณ อ่า ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ช่วยเหลือทิพย์มากมายเลยนะคะ แล้วก็หนู หนูสองคนรัก แล้วก็เคารพพี่เหมือนพ่อแม่คนหนึ่งเลยนะคะ แล้ว หนูสองคนไม่มีทาง เนรคุณหรืออกตัญญู พี่ทั้งสองคนแน่นอน นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รัก และเมตตาหนู ขอบคุณที่ช่วยเหลือหนู ขอบคุณที่ขนาดหนู บทสวดมนต์ไหว้พระ เป็นเหมือนร่างทรงคนหนึ่งมีตำหนักแต่พี่ก็ไม่เคยรังเกียจ ไม่เคยว่าไม่เคยดูถูกหนูเหมือนคนอื่นที่เขาว่า หนูเป็นร่างทรงหนูมีตำหนักทำไมหนูจน ทำไมเป็นแบบนี้ พี่ไม่เคยพูดว่าหรือดูถูกพวกหนูเลย มีแต่ให้กำลังใจ แล้วก็หนูขอให้พี่และครอบครัวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยไม่มีวันหยุด รวยทุกพศ แล้วก็เมตตาหนูอย่างนี้ไปนานๆนะขอบคุณค่ะรักนะจุ๊บๆ